ฝนรินทั้งวันเลย สวัสดีวันฝนตกนะครับ วันนี้เสาร์วันที่ 16 นะครับ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ มื้อนี้ฝนตกรินปอแปะปอแปะนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ ใส่จะสอดแจ้ง แต่ว่าบ่มีน้ำนะครับ เพราะว่าฝนริน ฝนรินคือน้ำหมอกนี่ รินคือฝนเดือน 12 นี่ มื้อนี้อยู่สวนไผ่นะครับ อยู่สวนไผ่ พาเป็ดจะพาทุกคนมาดูไผ่ ไผ่กระด้าง หลายคนนี่จะฮู้จักบ่ว่าไผ่กระด้างเป็นจั่งใด นี่ครับ ไผ่กระด้างนะครับ ไผ่กระด้างนี่นะครับ ไผ่กระด้างนี่ตาพลปลูกมาได้เท่าใดแล้วนี่ โว้ย เกือบพอปีนะครับ 8 เดือน 9 เดือนนะครับ <laughs> 9 เดือนแล้ว แต่มันไม่เป็นไปมาอีหยังเลยนะครับ มาอัพเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านนะครับ ไม้ไผ่ลำนี้นะครับ ปลูกตั้งด้นตั้งนานนะครับ 8 เดือน 9 เดือน แต่ว่ามันไม่ได้ผลอะไร ไม่มีปฏิกิริยาอีหยังความคืบหน้าจักหน่อยเลยนะครับ เนี่ย ยางที่ปลูกกับพร้อมกันกับหมู่เขา ยางพวกนี้เนาะ เขาก็ยังมีการออกแทงหน่อแทงหยังมาอยู่เด้เนี่ย ปลูกระยะเวลาเดียวกันเลยนะครับ นี่ พวกนี้เขาก็ใหญ่โตมโหฬารกันไปหมดแล้ว โอ้ย อะไรอีกกันขนาด แต่ว่าไผ่อื่นๆ เขาก็ออกหน่อเนาะ ออกหน่อ แต่บางอันนี่ได้ถึงสองหน่อ สามหน่อก็มีเด้ เขาก็ได้เยอะของเขาอยู่ แต่ว่าในส่วนตรงนี้นี่ติ ไผ่ที่ว่านี่ นี่คือไผ่กระด้าง ตาพลว่านี่เนาะ เนี่ย เขาก็จะเป็นจังซี่แหละ บ่ไปบ่มาจักเทื่อแหละนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ทีนี้เฮามาเบิ่งสาเหตุเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นอีหยัง มันถึงกระด้าง มันถึงไม่ไปไม่มานี่เนาะ หลายคนอาจจะ คนปลูกไผ่น่าจะฮู้ดีเนาะ ถ้าแม่นผู้สังเกตเนี่ยก็จะรู้อยู่ดอกว่ามันเป็นอีหยัง มื้อนี้ตาพลจะมาพิสูจน์นะครับ มาพิสูจน์ว่า ตรงเหง้าเขานี่มันเป็นอีหยัง มันเป็นเพราะเหตุใดเขาถึงบ่มีการแทงหน่อ บ่มีการกระตือรือเรื่องอีหยังสักอย่าง โอ้ย เงียบเหงาไปเลยนะครับ ทั้งๆ ที่ <coughs> ยางต้นอื่นๆ เขาก็แทงหน่อกันหมดเนาะ เขาก็ออกกันหมดแล้ว แต่ว่าเหลืออยู่ตัวนี้แหละ ตัวเดียวนี่ยังไม่ออกเลยนะครับ เห็นบ่ ยางต้นอื่นๆ เขาก็แทงหน่อ เขาก็ออกไปได้สองต้นก็มี สามต้นก็มีเด้ เขาก็แทงหน่อของเขาออกไปเรื่อยๆ อยู่ หลายๆ ต้นเขาก็จะแทงหน่อของเขานะครับ แต่ว่าเนี่ย บางต้นก็บางหน่อออกมาก็ฝ่อตายกัน อันนี้เคยตาพลบอกไปแล้วว่ามันสาเหตุมันเกิดจากปลวกเนาะ อันนี้ก็มีสาเหตุที่มาจากปลวกคือกันนะครับ แต่เขาก็ออกหน่อหน่อย บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวเฮามาขุดกันเลยนะครับ ว่าด้านล่างเขาเป็นแบบใด ถ้าไผ่เป็นลักษณะนี้ ด้านล่างก็จะเป็นจั่งใด ในเหง้าเขาเนาะ ในเหง้าเขาจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวมาขุดกันเลยครับ โอ้ ดินร่วมเลยครับ ว่าฝนตก ฝนตกนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลย ก็ทำให้ชุ่มๆ หน่อยจะน้อยนึงเนาะ ก็ดีเลย ขุดง่ายนะครับ เห็นบ่ ลำต้นนี่จะแดงเลยครับ พวกนี้ ลำต้นเขาจะแดงมากเลย แดง แดงก็คือแก่นั่นแหละนะครับ แต่เขาก็เลยบ่มีปฏิกิริยาอหย่างว่ามันจะเกิดหรือบ่เกิด เดี๋ยวเราขุดกันเลยครับ จริงๆ ก็ปลูกบ่ได้ลึกเด้ ไผ่ตัวนี้เอาเหง้ามาปลูกนะครับ ปลูกจากเหง้านะครับ อันนี้ แต่ว่ามันบ่มีส่วนกระตือรือเรื่องอหย่างเลยเนี่ย ปลูกจากเหง้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นอะไร โอ้โห เนี่ยเลย โอ้โห บ่มีหยังเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาล้างน้ำนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเอาน้ำมาล้างดูก่อนว่ามันจะเป็นทันใดเนาะ ว่ามันเป็นแนวใด มันยังบ่ออก